ฟานนิสเตลรอยอาการโคม่าน่าจะโดนปลดไปอีกคนหนึ่งสำหรับกุนซือเลสเตอร์แหละครับ ตอนนี้เลสเตอร์ผลงานกำลังย่ำแย่แบบสุดๆเลยครับ ตอนแรกมาเนี่ยโอ้โห คนแบบว่าโหซูฮกสุดยอดนะครับ ผลงานดีสุดยอดครับ โดยการเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมได้ สามหนึ่ง เปิดตัวได้อย่างสวยครับ ต่อด้วยเกมที่สองครับ เจอไบรตันนำไปก่อน สองศูนย์ แล้วก็ตามตีเสมอได้ สองสอง ครับแต่จากนั้นมาครับเลสเตอร์แพ้ สี่ นัดติดต่อกันนะครับ แถม สี่ นัดเนี่ยยิงได้เพียงแค่ หนึ่ง ประตู แม้ว่าจะเป็นการยิงใส่ลิเวอร์พูลก็ตามครับ แต่ว่าเสียไปแล้วถึง สิบสอง ประตูจาก สี่ เกมหลังสุดครับ โอเคแหละครับว่าเลสเตอร์เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเกมรับครับ แต่ว่ารุดฟานิสลอยครับ ตอนนี้ไม่สามารถเข็นเลสเตอร์ ให้ดีได้เลยนะฮะ ทำให้ตอนนี้ครับอนาคตของรุดฟานิสลอยเนี่ยเรียกว่าอยู่ขั้นโคม่าเหมือนกันนะครับ คือถ้าเทียบเนี่ยคือตอนนี้ห้านัด ไม่ชนะใครเลยครับทุกรายการนะครับ แล้วก็แพ้ไปสี่ แล้วก็เสมอไปหนึ่งครับเรียกว่าตอนนี้ผลงานของเลสเตอร์ซิตี้นั้นอยู่ในอาการโคม่าและก็มีโอกาสที่จะตกชั้นกลับลงไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพสูงมากๆครับทำให้ตอนนี้อนาคตของรุดฟานิสลอยนั้นดูแล้วค่อนข้างที่จะมืดมนหนักๆกันเลยทีเดียวครับแหมเรียกว่าสุดๆครับ
ชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ